ขันมาบดกันเหลืออยู่ผู้หนึงพระเจ้าค่ะ
เหลือผู้ใดน่ะ
เหลือเจ้าเงาะป่าบาใบพระเจ้าค่ะ
เหลือบงอปลา
ครับ
เอาละเหลือบงอปลาก็เดี๋ยวมันสาวพอเลือกไปเลือกผู้เลือกอะไรอย่างหนึ่ง
เสี่ยวจะไหนมาเนี่ยโอ้ยตั้งแต่ดีก็บอกเงาะคนก็ยังบ่เอาอยู่มันเป็นบ้าเป็นใบตัวดำๆหัวจิกๆผู้
อามาหลอดเจ้าสิมาจมเฮ็ดหยังที่หูหนวกหรือว่าตาบอดเจ้าก็ไปเอามาเกิดหยังขึ้นตัวของเราและพระสวามีของเราจะรับผิดชอบเอง
เออกษัตริย์กับพระองค์กับพระมเหสีเอาเองนะ
ใจเย็นๆไว้ก่อนนะคะ
เออ ได้ยินมาน่ะ อาบ้าอาบ้าบ้าบ้า พาเจ้าเงาะเขาในวังเร็ว
ขึ้นไปยังเลยนะ เสด็จแม่แล้วบ้าง
ก็มารายการว่า
เอามาหรอ
ครับ
ผู้ใดนี่
พระองค์นี่ละเจ้าของปลาบาใบพระเจ้าค่ะ
มีตีบงอน่ะ
พระเจ้าค่ะ
เอามาลงหนี
แหน่ ยากอีกคือเก่าละไป มา มามามา มาพี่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 
เออ รู้จักที่ต่ำที่สูงซะเลย
หยุดเดี๋ยวนี้ ไอ้เจ้าเงาะป่าตัวดำนิสัยของเจ้ามันช่างสำหาเหลือเกินเจ้าบ่รู้หรอกเหรอคำว่าที่ต่ำแล้วก็ที่สูง
ภาษาที่ต่ำที่สูงคือสิบ่ฮู้
ที่ต่ำไหมอย่าง
ที่ต่ำกับสี่เย้าเลย
ที่สูงเนี่ย
สี่ห้าหก
ใช่บ่ เราจะนั่งมันนะน้องหลา เป็นไปย่านแต่มัน
ไม่อย่างไร มันเป็นบ้ายาซ่ามันเหรอ
ดนดน อดนดนอดนดนพอกันเทียหนึ่งตอนกันก็สวยแท้งามแท้แต่ก่อนละเทิงดำเทิงแหล่แต่ก่อนละเทิงดำเทิงแหล่ตัวนี้ใครแน่ละเศร้าแหล่เศร้าดำตัวนั้นก็สวยดีตัวนี้ก็สวยดีใช่ดีแต่หูดำ
เป๊ก
กล้าดีจังไหนมาว่าให้เราดับเจ้าของนั่นล่ะบักดับบักดับบักดับ
ถึงดำพี่ก็ดำแต่ดากพี่ก็ดำแต่ดากมีหอดขี้กากสิเบิ่งบ่
เออมันบ้าแล้วคนเดียวเลย
มึงจะเจือ
นายอยู่เลยว่ะ
ไปเลย
ไม่อย่าง
เบิ่งน้องนะลูก
นี่บอรจนา นี่บอรจนา นี่มันงามแต่
แต่รังเกียจที่สุด
สา ขอองค์หญิงเป็นท่านฝ่าเทวดาแห่งเลี้ยงลำให้องค์หญิงเห็นไก่ข้างของพ่อขาในรางว่าดำแต่ผู้เดียวเลยได้
มันเล่นของบอกไหมคะ
เบิ่งน้องให้ดีนะลูก
เสด็จพี่เพิ่นคือรอแต่พี่คะเสด็จพี่
ฮะ
เอา
เราจะน่ามองไหนเลยนี่จะมาแหล่
คือว่าอย่างนั้น
รอมึงได้ลูกหลา
มายังจะมาหัวยิงยิงนั่น
หยอกเมียเบิ่งกันนะ ลานางเอ้ย
เฮ้ยบอกก็เป็นบ้านเนี่ย
อย่าไปยิงใส่เขาเลยนะ
เนี่ย
เนี่ย
พ่อโตเนี่ย
เดี๋ยวเราประหารก็เลือกกู
เสด็จพ่อได้นี่
โอ้ยนี่แม่
ลานางเอ้ยมาผู้ดีแท้นอลาลดจะนาดอกเมียพี่
นั่นนั่นนั่นว่าน้องไม่รู้
เล็กเล็กเล็ก
อ้าว
เออ
ใครเป็นเมียเจ้า
น้องพี่
ไอ้นี่บ้าแท้ๆเว้ย
ได้มาพ่อคนดีพี่อยากขอความปานนางลาชีวาได้
นั่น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 
ไปสิไปห่วงนะ
เล็ก
มีไปน้อสู่ผู้ไกลมีไปน้อสู่ผู้ไกลเคียงอุ่นดอกงามน้อ
อ้าวอ้าวอ้าว
พี่คนจรตัวดำอยากเอ่ยคำว่าเมียอายเมียอายเมียอาย
นั่นนั่นว่าน้องว่าน้องไง
เรียบร้อย อ่ามึงเงาะได้เงาะมัน
รจนามาหลงเพอ
เฮ้ย
พ่อเออบางได้ลูกหลานมันผู้ให้ก็ได้ไหมลูก
เห็นชายงาม ลังอาลา
รจนามันเหลืองมันงามหมองไหนนี่แม่
ดำพี่พี่
รจนาเอ๋ยลารจนาเอ๋ย
ถอยออกไหมลูก
คือจังหลงน้อมักอายคือจังหลงน้อมักอา
รจนาถอยออก
ย สิเอาสอน แม่ละหอมนอนอ่อนซ้อนเด้
อย่าเลยลูก
อ่อนซ้อน
รจนา
โอ้ยนา
ลูกเคยไปนี่อับอายขายหนาเนี่ย้
โอ ยอย่าได้ลูกหลาน
ถอยออก
เราจะน่ายาก
รจนาอย่า
เสด็จแม่เป็นลมแล้ว เฮ้ย
เสด็จแม่
หยุดเลยสองตัว
เสด็จแม่เป็นอย่างพี่คะเสด็จแม่ รจนา พี่คะเสด็จแม่ รจนาลูกหลาน เจ้าเป็นอย่างคือเหตุแบบนี้
แม่นะพี่คะ
บังเอ่ยเขาดูลูกหลาน มีคู่มีครองที่เหมาะสม ว่าขายหน้าขายตาประชานาราและพ่อกับแม่
ถูกต้องไหมคะ
ไม่ยัง
แต่ลูกไม่เห็นแบบนี้ พ่อกับแม่กับเอื้อย และประชานาราเที่ยวหน้าไปไม่ใส่ เสด็จพ่อเสด็จแม่ให้รจนาเลือกรจนาก็เลือกเราได้พี่คะเสด็จแม่
พูดว่า
แต่ว่าเป็นบักมาคนนี้ บักงอกบักโตดำน่าเกลียดน่ากลัวเหลือเกินลูก รจนา พี่คะเสด็จแม่ พ่อกับแม่สิให้อภัยกับเอื้อย เพียงแต่ ให้รจนาไปเอามาไล่กลับขึ้นมาซะเนาะลูกหลานเนาะ
เจ้าเป็นยังไง
นะลูกหลานเนาะ
แม่นะเราจะนะ
เสด็จแม่รจนาหักไอ้งอรจนาเลือกไอ้งอไปแล้วรจนาบ่สามารถเอาขึ้นได้ดอกพี่คะเสด็จแม่
ปฏินาหักมองอ
เอาแม่พักผ่อนกันลงเร็วเอาแม่พักผ่อนกันเร็ว
กุศล ธรรมากุศลธรรมาพยากตาธรรมากุศลธรรมา
โหนตลอด อยากตาย เสด็จแม่ไม่ได้เป็นอย่างเขาแค่เป็นลมพวกเจ้าน่ะระวังเอาหัวไปให้ดี
เสด็จพ่อ
ป้าสินิมนต์พระคุณเจ้า
เสด็จพ่อพี่คะ เรื่องนี้ยอมไม่ได้นะพี่คะเสด็จพ่อ
เสด็จพ่อซอยบอกกับเสด็จแม่ให้รจนาเลยนะพี่คะเสด็จพ่อด้วยพี่คะเสด็จ
ไม่ได้นะพี่คะ
รจนา
พ่อ
ฟังพ่อให้ดีลูกหลาน สงสารแม่เขาบ่
แม่นพี่คะ
เลี้ยต้นแม่เขาบ่ลูก
โอนอยู่พี่คะ
แม่เขาเลี้ยงมาพ่อใหญ่ พ่ออยากให้ลูกมีคู่ครองไม่หนามีตาคือจะเอื่อยเขานี่
นะพี่
และเหตุที่ไหนลูกจะคอยทำแบบนี้ ตอนนี้พอท่านได้สายเอาพวกมาเลยกับคุณมาเดี๋ยวนี้เร็ว
เสด็จพ่อเป็นอย่างสายตาทุกคนจึงบังไงงอเราคือพี่บ้า เราบ่คือลูกเขยเพื่อนมองไหนพี่คะ เราทั้งรอเราทั้งงาม เสด็จพ่อคือว่าเราพี่บ้าพี่คะเสด็จพ่อ
รจนา ลูกว่าสายตาส่วนไหนเบิ้ง
แม่นไหมคะ
ลูกนี่เป็นที่ลูกกษัตริย์ เหตุอะไรก็เป็นขวบคนที่หัวนอนไปถามว่าเป็นขวบมอง เรื่องนี้ลูกหอดสายอายไปหอดหัน
หนาค่ะ
เสียพ่อมองไปฟ้าประสาทได้จากไหน เอาพ่อมาเลยกลับขึ้นมาเดี๋ยวนี้
เสด็จพ่อรจนาได้ตัดสินใจเลือกไอ้งอไปแล้วและอีกอย่างหนึ่งรจนาก็ไปถึงลูกเจ้าฟ้ามหากษัตริย์
อืม
ตัดแล้วขึ้นข้ามไปไหนขึ้นกันพี่คะเสด็จพ่อ
แม่นแม่นแม่น
โอ๊ย
รจนาเจ้ากล้าดีจะได้ยอกย้อนเขาบอกเสด็จพ่อ
ละทางสาวันโมให้ รถจะน่าได้เลือกคู่ได้ละน้อง
จัดการได้ไหมคะ
คิดแล้วน่าอดสู้เอาบักดำเด้อผู้ให้มันขายหน้าโมประชา คนในโลกทั่วฟ้าคนในโลกทั่วฟ้ามันไปอยู่นอทางใด
มันเบิดแล้วไปหาตัวนี้กันยัง
เอาบักดำมาอย่างดาเวียนเธอใจหาย
ด่ามาแล้วไหมคะ
รถจะน่าสั่งทำได้ให้หนีไปก็จากพี่ชาติแน่ลูกพอมันดีให้หนีไปเด้อจากบ้านแต่ว่างนี้
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อเสด็จรจนาไปยุ่ใส่พี่คะเสด็จพ่อ เสด็จพ่ออย่าไรรจนาหนีนะพี่คะรจนาบ่มีมองไป
ก็ เมื่อเม็นกับมีเวนเอ
ให้รจนาอยู่กับเสด็จพ่อเสด็จแม่นะพี่คะอย่าไรลูกหนีนะเสด็จพ่อ้
ยโอ ย
เสด็จพ่อหนูต้องรจนาเลยนะพี่คะเสด็จพ่อ
ละนาง รจนา
โอ้
ต้องการแบบนี้แหละไป ไปพากันหนีไปหนีออกจากเวียงจากบ้านกูไปเดี๋ยวนี้เสด็จจะได้สิแบบบ้านเป็นเมืองของกูหนีไปอยู่คนก็ทองคนก็เที่ยวหนีไปอยู่เขาไม่ได้หนีไปอยู่ไหนป่าหน้าหุ่นไป
ให้น้องไปเลยนะพี่คะ เสด็จพ่อ
วันนี้วันฉันนะ
เพคะ
พอถอดชุดถอดเครื่องราชของมันออก
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยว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  เดี๋ยวให้มันให้โอกาสมาเนี่ย
ระวังในฉันนะ
มันจะอธิบาย
หน้านี่
อืมมันมาลูกสองคนนี่ฮักกันนี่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 วันนี้ลูกกันลูกคนจับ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 นะวันนี้ก็ได้ลูกด้วยมาเอเอเอ
ลูกเคยจะมือเนี่ยกูรับไม่ได้ อีเออดิแค่นี้พ่อไม่รับอายแค่นั้นมองไปมาภาษาอะไรมาได้นี่ไหม
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ
ตายแล้ว
จัดการไปคะเสด็จพี่ สาใจอีบริวัตรโว้ย
เอา
<laughs> อีรจนา อีลูกสาวหล่าคนสวย
เขาก็สวยก็เจ้าของเนาะ
หูปาก
พี่น้องเปาวุ้นจิน
เสียดายเสียดาย ที่มึงน่ะ เคยหลงคิดหลงเผลอหลงฝันว่าเจ้าของนั่นเป็นที่รัก ที่หักที่แพ้ของเสด็จพ่อเสด็จแม่
เอาละบาดนี้ทั้งผู้ให้ทั้งบอกบ่ม่วนมันเนี่ย
เมื่อนี่แหละเว้ยเสด็จพ่อเสด็จแม่บอสหักมึงแล้วเมื่อนี่แหละมึงเนี่ยไปอยู่หัวให้ไปนะไปตกระกำลำบากก็บอกผัวขี้ถูกกูไทยของมึง มีผัวก็เป็นผัวโตได้ เงย
มักไผมักมันเนาะ
สมน้ำหนามึงไปน้องรักของพี่ ไปถอดเครื่องราชบรรณาการของมันออกให้เบิดยายมันเหลืออย่างติดโตไปจากอย่างเดียว
เอากระจงไว้ให้เขานี่ขอ
ให้มันน่ะไปใส่แห้งไปกินแก๊บกินยากินเฟี้ยงไปผุนมึง ถอดออกมา มึงอย่ากูรู้นะมึงเสียงหยังไง ถอดออก มึงเสียงหยังไงเนี่ยหันมาเนี่ย บ่มีเห็นบ่ อืมแต่ว่าเจ้าของนมใหญ่นะ
พระธิดา
แม่นยัง
อย่าสิว่าให้เพิ่นถอ ไหนๆกับน้องได้พระเจ้าค่ะ
น้องกระสา
มันบ่ได้แปลกในที่รจนาเพิ่นเลี้ยงบางงอเนี่ยผู้ว่าเป็นหยังรจนาจึงเลี้ยงบางงอ
เป็นหยังคือเลือกบอกงอ
บักทุเรียนมันแพงทุเรียนมันแพง
บอกหลอดพ่อ
ไม่หยัง
จะเป็นมึงเนี่ยใหญ่ย้อนกินเข่าเท่าย้อนเกิดโดน
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงกับไผ่
มึงกับมึงล่ะพ่อ
ว่ามันมึงกับกูเรียกไป
เอ้ากูสวมบทบาทเว้ย <laughs> คันมึงรู้ว่าบักทุเรียนแพงมึงก็ไปหากินเฟี้ยงกินหญ้าน้ำอีรถกันหน้าคุณ
อ่ะ เอากินเฟี้ยงยังไงกูว่าแม่นง่วงแม่นคุ้ย
เอาสู้โง่สู้สนับสนุนกันกูไม่รู้แล้วสู้สิกินหยังกับเรื่องของสูแต่พวกเรา <laughs> สิไป
คือเราเราคือเสี่ยวแต่ว่า ไง ต่ำดากมันก่อนนี่นะวะ
ไม่ยัง
เออน่ะอันเอาไหมวะนั่นละวะนั่นละวะ
กูบอกเสด็จบอกกูได้ มึงมึงมึง
เอาละเงาะเอาละจะเฮ็ดมันที่ตรวจสอบมันเบิ่งแน่เบิ่งทั้งหลังยังไงมันคือจังถังแก๊สปิกนิกแต่เอา
ฉันไม่จะแตกเสียตา
ไอ้โง่
เบิ่งกันเด้อลูกในบัตร
จะนะ
ไอ้อย่าทิ้งรจนาเด้อรจนาบ่เหลือไผแล้วเด้อไอ้
หลานในบัตรเนี่ย
รจนา ไอ้งอบ่ถิ่มรจนาดอก ถึงเสด็จพ่อเสด็จแม่บ่ยอมรับบอกงอผู้หายคนนี้อยู่ในเมืองในวังก็บ่เป็นหยังดอก
อ่า
บ่ได้อยู่ในเมืองไปอยู่ว่าหายไปหน้าน้ำไอ้งอก็ได้ดอก
ไอ้ต้องสัญญาเด้อว่าไอ้สิบ่ทิ้งรจนาไปไส
ไอ้งอสัญญาว่าต้องหักรจนาตลอดไป
อ่า
สมกับที่รจนาเลือกบอกงอมาเป็นคู่ครองเนาะ
ส่งบอกเป็นก้าวตายมึงเถอะเนาะ
ฮะ
สิพาพระธิดากูกินยังเนาะไปอยู่ว่าให้ไปหน้าหั่นน่ะ
ไปกินต้มอึ่งก็ได้โอ้
จะรอ